สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะเป็นหลักสูตรการใช้งานโปรแกรม Canva เพื่อการประชาสัมพันธ์สำหรับบุคลากรมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประจำปี 2568 นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่ทรงพลังนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายมากสำหรับการออกแบบสื่อนั่นก็คือ Canva ครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยใช้ตัวโปรแกรม Canva มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คงจะตอบได้ว่า Canva เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือออกแบบกราฟิกที่ใช้งานง่ายนะครับ แม้จะไม่มีพื้นฐานด้านการออกแบบ ก็สามารถที่จะสร้างสื่อที่มันดูดี เทียบเท่ากับมืออาชีพได้เลยภายในเวลาไม่นานนะครับ มาดูจุดเด่นของ Canva นะครับก็คือมีเทมเพลตให้เลือกโหลดฟรีเยอะนะครับ มีเทมเพลตให้เลือกแบบหลากหลายมากนะครับ รองรับการทำงานเป็นทีมใช้ได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนนะครับ มีเครื่องมือฟรีที่ครอบคลุมต่อความต้องการเบื้องต้นได้เป็นอย่างดี ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนพื้นฐานการสมัครใช้งานยังไงดี การเลือกเทมเพลต การเพิ่มข้อความและรูปภาพ จนถึงเทคนิคการออกแบบให้น่าสนใจมีเอกลักษณ์ของหน่วยงาน หวังว่าหลักสูตรนี้นะครับจะช่วยให้ทุกท่านสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หากพี่ๆทุกท่านพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มเรียนรู้และลงมือออกแบบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับผมก็จะเปิดเบราว์เซอร์ด้วย Google Chrome ตามปกติ หลายท่านก็อาจจะพิมพ์ตรงนี้แล้วก็เข้า canva.com ไปเลยก็ได้ แต่ผมก็จะใช้วิธีการล็อกอินตัวเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ ที่มุมบนขวาด้านบนแบบนี้นะครับ ก็พิมพ์เลยแล้วก็ sign in to Chrome นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นเขาก็จะให้เราใส่อีเมลนะครับ ในหลักสูตรนี้นะครับ ผมก็อยากให้พี่ๆบุคลากรทุกท่านนะครับ ได้ใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยในรูปแบบ @rumail.ru.ac.th นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบลักษณะอีเมลแบบนี้นะครับ @rumail.ru.ac.th เป็นแพลตฟอร์มของ Google นะครับ ก็กด next นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของอีเมลแต่ละท่านไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่เชื่อม bookmark อะไรนะครับเราก็จะสังเกตว่าทางมุมบนด้านขวานะครับ ก็จะมีโปรไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ากับว่าตอนนี้เราล็อกอินที่ตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะเข้า Canva เลยนะครับ ก็พิมพ์ในช่องค้นหานะครับ www.canva.com นะครับ ก็ enter ครับ ก็จะเข้ามาหน้าแรกของ Canva แบบนี้นะครับ เป็นหน้าแรกปกติของ Canva เลยนะครับ ผมก็คลิกล็อกอินทางด้านบนเลยนะครับ ตัวระบบเขาก็จะถามว่า login or sign up in second นะครับ เลือกด้วยอะไรนะครับ ผมก็จะ continue with Google นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะให้เราเลือกบัญชีนะครับ เมื่อกี้เรา sign in ใน Google Chrome นะครับ ด้วยอีเมลอันนี้นะครับ ผมก็จะคลิกต่อเลยนะครับ แล้วก็เลือกดำเนินการต่อครับ รอสักครู่ เรียบร้อยนะครับเขาก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้าแรกแบบนี้ครับเขาก็จะถามรายละเอียดเล็กน้อยนะครับว่าจะใช้ Canva สำหรับอะไรนะครับ เป็น Teacher แล้วกันนะครับเป็น University or College แล้วกันแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะพาเราเข้าสู่หน้าแรกของ Canva นะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบใหม่ล่าสุดนะครับ เราก็จะมี Canva AI ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ในตอนนี้นะครับในหน้าของ Canva มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ทางด้านซ้ายมือที่เป็นเมนูหลักก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ด้านในก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด เรามาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ที่มุมบนซ้ายด้านล่างนะครับ สัญลักษณ์โปรไฟล์กลมๆอันนี้นะครับ คลิกแล้วก็เลือก Setting ด้านบนนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า Your Profile นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปติดตั้งกันทีหลังนะครับ เราเลือกภาษาก่อนพิมพ์ว่าภาษาไทยครับ คลิกที่ภาษาไทยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ หน้าแพลตฟอร์มก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้งหมดเพื่อให้เราเข้าใจง่ายและตรงกัน กลับมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ Canva ฟรีไม่ฟรีนะครับ หรือ Pro แตกต่างกันอย่างไร ด้านบนจะมี notification ขึ้นมานะครับ ว่าเขียนว่าปลดล็อกฟีเจอร์ทั้งหมดที่เปิดตัวในงาน Canva โดยทดลองใช้ Canva Pro นาน 30 วัน แล้วลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เราก็จะพบกับรายละเอียดนะครับว่าทดลองใช้ Canva ฟรีนะครับ ใช้ฟรี 30 วัน เมื่อลองคลิกเข้าไปเขาก็จะบอกราคาเลยนะครับ มันจะยังไม่ฟรีตั้งแต่ตอนแรกนะครับเขาก็จะบอกว่ารายเดือน 230 บาท รายปีเท่าไหร่นะครับเราลองคลิกต่อไปดูนี่ครบกำหนด 22 มิถุนาถ้าเราทำวันนี้นะครับ 30 วันฟรี ตั้งแต่ 22 มิถุนาเขาก็จะตัดตังเรา 230 บาท ตัดตังยังไงนะครับ กดถัดไปนะครับ มีบัตรเครดิตนะครับ เห็นไหมครับ มี PayPal มี Shopee Pay มาแล้วนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับ หลายท่านถ้าอยากจะทดลองใช้ก่อน 30 วันฟรีนะครับ ก็ลองใช้ดูได้นะครับ เขาจะตัดเช็คดูเฉยๆว่าบัตรใช้ได้หรือเปล่านะครับเขายังไม่ตัดยอด ผมทดลองแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะมียอดใน True Wallet อยู่ 3 บาท เขาก็จะตัดให้ผ่านนะครับ เพียงแต่ว่าพอครบ 30 วัน โอเค เราก็จะต้องเติมเงินเข้าไป แต่ในการสอนของคลิปทั้งหลาย EP ที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับ ฟรีล้วนๆนะครับ มันจะเป็น Canva ฟรีในแบบเบื้องต้น ซึ่งผมก็จะหาของฟรีมาให้อย่างเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเรามี Canva ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ไปที่ตัวสัญลักษณ์โปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก plan และราคาด้านล่างแบบนี้นะครับ มันก็จะมีตัวลักษณะให้เลือกอยู่ 4 ประเภทนะครับ คือ Canva Free ที่เราจะเรียนกันนะครับ Canva Pro Canva Team แล้วก็ Canva Enterprise นะครับ จริงๆ แล้วมันมีคำอธิบายด้านล่างนี้ชัดเจนนะครับ แต่ผมลองเข้าตัว ChatGPT แล้วก็เลือกข้อเปรียบเทียบมาให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ Canva Free เนี่ยแน่นอนนะครับถ้าเป็น Canva Pro Canva Team นะครับหรือ Canva for Education นะครับพวกนี้ก็จะใช้ได้ครบเต็มรูปแบบเขียวหมดตามปกติ แต่ Canva Free ที่เราจะเรียนจะสอนกันนะครับ ก็แน่นอนนะครับ รูปภาพบางภาพก็จะต้องซื้อนะครับ มันจะติด Pro Brand Kit ใช้ไม่ได้นะครับ Background Remover ใช้ไม่ได้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เขาก็ชูโรงนะว่ามันง่ายนะครับ ตัว Magic Resize นะครับ Magic Studio พวกนี้จะยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ยังพอที่จะทำงานร่วมกันแชร์ดูแก้ไขได้ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีนะครับ โอเค ก็เหมาะกับบุคคลทั่วไปตามปกตินะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ จากคลิปที่ผมจะสอนก็จะเป็น Canva ฟรีล้วนๆนะครับ ผมก็จะสรรหาของฟรีมาให้ หลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วพอจะทราบราคาของ Canva แต่ละประเภทแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นดูในหน้าแรกก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หน้าแรกก็จะมีอยู่ 3 ประเภท ดีไซน์ของคุณนะครับ เทมเพลตแล้วก็ Canva AI นะครับ ดีไซน์ของคุณนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะพบกับดีไซน์ล่าสุดที่เราเคยทำไว้นะครับ ส่วนเทมเพลตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของการค้นหา เราสามารถที่จะค้นหาเทมเพลตหรือว่าพิมพ์ keyword ที่ต้องการ แล้วตัว Canva เขาก็จะเคาะเอาเทมเพลตตาม keyword ที่เราต้องการมาเพื่อให้เราได้เลือกใช้แก้ไข แล้วก็นำไปใช้งานนะครับ คราวนี้ไปที่หน้าหลักนะครับ จะเป็นหน้าค้นหาเทมเพลตถัดมานะครับแถบด้านล่างอันนี้นะครับเป็น feature icon ที่ใช้งานบ่อยๆ จะคัดสรรเลือกมาให้เรา เช่น Instagram Post นะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เป็นนามบัตรใบประกาศ sheet doc นะครับ Presentation Social Media เราลองคลิกดูที่ Social Media นะครับก็จะเลือกขนาดที่เป็นที่นิยมมาให้เราเลยนะครับ เช่นขนาดของ Facebook Post แนวนอนนะครับ มี Instagram นะครับ ภาพ thumbnail นะครับ หรือว่าตัว Instagram Story นะครับ อันนี้ผมปิดไปนะครับ ก็จะมีอยู่ด้านนี้นะครับ เป็น feature icon ที่ใช้งานบ่อยๆ หรือว่าจะกำหนดขนาดด้วยตัวเองได้นะครับ เราก็สามารถจะคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ขนาดของความกว้างความยาวของชิ้นงานที่เราต้องการได้นะครับ มีให้เลือกทั้งพิกเซลทั้งนิ้วมิลลิเมตรและเซนติเมตรนะครับ ก็จะเป็น feature icon ด้านนี้ที่ใช้งานบ่อยๆ ส่วนเมนูหลักนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีเมนูที่เป็นการสร้างชิ้นงานนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการสร้างดีไซน์ตามปกติ ครับ แล้วก็จะเป็น หน้าหลักนะครับ หน้าโปรเจกต์นะครับเทมเพลตมีตัวแบรนด์ซึ่งเราใช้ไม่ได้นะครับสำหรับ Canva ฟรี มี Canva AI นะครับ แล้วก็มีแอป ซึ่งเชื่อมต่อกับแอป Third Party ด้านนอก ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้กันเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในเวิร์กช็อปแรกนะครับ ง่ายๆ สั้นๆนะครับ ก็คือการค้นหานะครับ ตรงนี้นะครับ ค้นหาเทมเพลตเลือกเอามาแก้ไข แล้วก็ดาวน์โหลดออกไปใช้งานนะครับ ในช่องค้นหานะครับ ผมก็จะพิมพ์ keyword ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับสำหรับบุคลากรของมหาลัยช่วงนี้ก็จะมีการรับสมัครนักศึกษาใหม่ เราอาจจะอยากประชาสัมพันธ์ป้ายรับสมัครสั้นๆ ง่ายๆนะครับ อันนี้เราทดลองป้ายง่าย ๆ กันก่อน ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับคำว่ารับสมัครนักศึกษาใหม่นี่นะครับ ก็กด enter ครับเขาก็จะเลือกเทมเพลตตาม keyword ขึ้นมาให้นะครับ มีอยู่หลายเทมเพลตเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านสังเกตก่อนนะครับว่ามันจะมีมุมล่างขวานะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางภาพมีบางภาพไม่มี เช่นภาพนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์มงกุฎนะครับ ภาพนี้ไม่มี เรามาดูกันก่อนนะครับว่าโอเค ถ้าติดมงกุฎโปรเราจะเลือกใช้ได้ไหม ซึ่งแน่นอนไม่ได้ เราลองดูนะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะยังมีเครื่องหมายมงกุฎแบบนี้นะครับ เมื่อเราคลิกใช้เทมเพลตนี้แน่นอนมันจะแจ้งเตือนมาว่าทดลองให้ใช้ Canva ฟรี ก็จะตีวนกลับไปกระบวนการในการสมัคร Canva Pro ใหม่นะครับ เราก็ปิดไปเราใช้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว ผมจะเลือกอันนี้นะครับ อันที่เป็นอันฟรีอันนี้ดูง่ายดีนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่เคยใช้จนชำนาญแล้วใช้อื่นได้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีคำอธิบายว่านี่คือชื่อของอะไรนะครับ ผมก็เลือกที่ปรับแต่งเทมเพลตนี้นะครับ เมื่อคุณเลือกเทมเพลตนะครับที่ต้องการแล้วคุณก็จะพบกับแถบเครื่องมือทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับเขาก็จะมีคำแนะนำเพิ่มนะครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปวางนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดในแต่ละเมนูนะครับขึ้นมาให้เราดูนะครับ แถบเครื่องมือทางด้านซ้ายนะครับ มาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างคร่าวๆ ก็จะมีดีไซน์ มีองค์ประกอบ รูปภาพ เพิ่มกราฟิก เส้นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับได้ตามต้องการเลยนะครับ ก็จะมีการเพิ่มกล่องข้อความ แน่นอนตัวแบรนด์เราจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็น Canva Pro แล้วก็จะเป็นในส่วนของอัปโหลด เครื่องอัปโหลดนี่ก็จะเลือกอัปโหลดรูปภาพเข้าไปได้นะครับ ใช้คำสั่งเครื่องมือนะครับตัววาดภาพรูปทรง จากนั้นก็จะเป็นโปรเจกต์ก็จะเป็นการรวบรวมโปรเจกต์งานที่เราเคยทำมา ตอนนี้จึงมีอันเดียวอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแอปโอเคเรามาดูดีไซน์ที่เราเลือกไว้นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะกดยุบไปได้นะครับ เพื่อเราจะได้ดูลักษณะงานไปนะครับในหน้าดีไซน์นะครับมาแนะนำกันก่อนสักนิดหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเลือกมานะครับ เมนูด้านล่างนะครับ เราสามารถที่จะย่อขยายได้จากตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะย่อขยายตัวภาพชิ้นงาน zoom in zoom out ไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยเราจะ zoom in เจาะเข้าไปทำเพื่อให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็จะ zoom out ออกมาดูภาพที่เป็นภาพรวมของชิ้นงานว่าโอเคหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกการแสดงผลลัพธ์จะเป็นตัว Scroll View หรือว่า Thumbnail View นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัว Thumbnail View ก็เอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราตัดต่อหรือว่าทำคลิป Presentation ก็จะเหมาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นภาพชิ้นงานเดียวผมจะชอบใช้เป็น Scroll View แบบนี้มากกว่า ก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เรามาลองดูกันเลยนะครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับในดีไซน์ที่เราเลือกมานะครับ เราสามารถคลิกในส่วนต่างๆ เพื่อขยับและแก้ไขได้ มันจะเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับเราคลิกไปมันก็จะเกิดกรอบในการทำงานของแต่ละชิ้นนั้นสังเกตว่าเยอะเหมือนกันนะครับในภาพนี้เราจะแก้ไขกันยังไงดี เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เหมือนกับเรามองเห็นเลโก้ที่ต่อกันเป็นบ้านแล้วนะครับ เราจะเลื่อนออกไปนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ยังไงก็ได้นะครับ ก็จะสะดวกในการแก้ไขนะครับ เวลาเราค้นหา แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็อาจจะออกแบบใหม่ตั้งแต่แรกหน้าขาวๆเลยก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ก่อนอื่นนะครับในป้ายรับสมัครแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเขาจะมีเขียนตัวอย่างมาให้แบบนี้นะครับอาจจะมีเว็บไซต์ตัวอย่างมีวันที่ที่เป็นตัวอย่างนะครับ ผมทำไว้แล้วนะครับ ตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างนี้นะครับอัปโหลดลงมาก่อนในชิ้นงานในหน้าที่2นะครับ ผมก็จะกดเพิ่มหน้าแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะอัปโหลดรูปนะครับ คลิกที่อัปโหลด จากนั้นเลือกอัปโหลดไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ เขาก็จะ loading พักหนึ่งนะครับ แป๊บเดียว ในระหว่างนี้เขาจะแนะนำตัว background remover นะครับ ซึ่งก็ติดมงกุฎเราก็จะยังใช้ไม่ได้อยู่ดี ผมปิดไป เสร็จแล้วผมก็คลิกที่ภาพที่เราอัปโหลดเข้ามา 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จัดองค์ประกอบอะไรให้เรียบร้อยจริงๆแล้วในส่วนนี้ผมจะแค่ดูอย่างเดียวนะครับ เอามาดูเป็นตัวอย่างว่าทำเสร็จแล้วมันจะง่ายๆแบบไหน เราก็จะมาเปลี่ยนแปลงตัวอักษรที่เขาทำตัวอย่างมาให้เรา แน่นอนก็คลิกเข้าไปแล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อแก้ไขเปลี่ยนได้เลยนะครับ ผมก็พิมพ์เลยนะครับ ลบไปและพิมพ์คำว่ารับสมัครกด enter ได้เลยเหมือน Microsoft Word เลยครับนักศึกษาใหม่ คราวนี้นะครับเราจะแก้ไข ปรับแต่งตัวอักษรนะครับ เมื่อเราคลิกเลือกที่ตัวอักษรนะครับ กล่องข้อความแบบนี้นะครับ มันจะเกิดคำสั่งทางด้านบนเพิ่มขึ้นมานะครับ แบบนี้ เราสามารถที่จะปรับแต่งได้เยอะเลยนะครับ เช่นเราสามารถเลือกฟอนต์ได้ คลิกที่คำว่าพร้อมมันจะเป็นชื่อฟอนต์นะครับ เราก็สามารถเลือกฟอนต์อื่นได้ตามต้องการนะครับ เช่นผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นไทยสารบัญแล้วกันนะครับ ผมก็เลือกพิมพ์ตรงนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้ดูแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็เปลี่ยนฟอนต์ในอันแรกเรียบร้อย ระยะห่างของทั้ง2บรรทัดเนี่ยมันอาจจะเยอะไป เราอยากจะให้คำว่ารับสมัครและคำว่านักศึกษาใหม่มันอยู่ชิดกันนะครับ เราก็มาดูที่ด้านบนนะครับ ผมแนะนำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับหลังจากเราเปลี่ยนฟอนต์แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มขนาดหรือว่าลดขนาดได้ตามต้องการแบบนี้นะครับ หรือว่าจะคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกเป็น preset เป็นตัวเลขแบบนี้ หรือเราอาจจะพิมพ์ไปเองนะครับ แบบนี้ก็ได้ เช่นผมก็พิมพ์ไปว่า 60 นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะใหญ่หน่อยแน่นอน ผมก็อาจจะประมาณ 50 แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีการใช้งานตัวสีนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ เลือกสีได้ตามต้องการนะครับ จะเป็นสีของเอกสารภาพรวมเขาก็จะรวบรวมไว้อยู่ตรงนี้ หรือว่าสีของภาพถ่ายนะครับ เราจะได้คุมโทนได้ หรือว่ามีสีที่เป็นสีที่เซตเอาไว้ หรือเราจะเลือกสีเองก็กดที่ตัวบวกแบบนี้นะครับ แล้วก็จิ้มเลือกสีได้เลย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวหนานะครับ ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ ขีดค่านะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ตลอดหรือพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ การจัดแนวนะครับ คลิกตรงนี้ก็คือตรงกลางนะครับ หรือว่าซ้ายขวาครับตามต้องการเลย ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่ bullet หรือว่าตัว list นะครับ เอาไว้ใช้เวลาเราพิมพ์กำหนดการ หรือว่าพิมพ์คำกล่าวรายงานที่จะต้องมีหัวข้อนะครับ ซึ่งก็ใช้ได้ คราวนี้เราจะมากดตรงนี้ครับที่เป็นคำว่าระยะห่าง มันก็จะมีอยู่2ลักษณะก็คือระยะห่างระหว่างตัวอักษรนะครับ ก็คือเว้นช่องไฟนั่นเอง แล้วก็ระยะห่างระหว่างบรรทัด ซึ่งผมจะเลือกระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ มันอาจจะทับกันอยู่นะครับ ผมจะเลือกไปด้านล่างนิดนึง เอาพอให้พอเห็นนะครับ จะซูมผมซูมอินงานเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนดูเห็นไหมครับ เลื่อนไปทางด้านซ้ายคือชิดนะครับ เลื่อนไปทางด้านขวาคือห่างลองดูครับ ผมก็เอาประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้วผมก็นำขึ้นไปไว้ด้านบนใหม่นะครับ จัดเรียงให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ มันจะมีเส้นสีชมพูให้เราเห็นนะครับ เพื่อที่ให้เรารู้สึกว่าโอเค มันอยู่ตรงกลางกะให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ใส่ความโปร่งใสนะครับ ให้กับตัวอักษรหรือตัวชิ้นงานนะครับ พวกตัวโปร่งใสพวกนี้มันจะมีอยู่ในทุกอันที่เป็นองค์ประกอบนะครับ ผมก็จะใส่เต็มนะครับ เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรได้เยอะนะครับ มีอยู่หลายประเภทเลยนะครับ มีทั้งเงานะครับ ยกลอยพวกนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นกันดู อันนี้ผมจะลองใช้เงาก่อน ผมก็จะมาปรับตั้งเงาเล็กน้อยนะครับ ให้มันไม่เข้มมากนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ลองปรับกันได้เลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามีการใช้ Animate นะครับ หรือว่าสร้างแอนิเมชันง่ายๆ ซึ่งอันนี้เราก็จะเอาไว้ใช้กับภาพที่มีความเคลื่อนไหวเพื่อที่จะ save เอาออกมานะครับ พอแค่นำเมาส์ไปวางนะครับ มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้อันนี้เราไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นภาพนิ่งก่อนนะครับโอเคมาบรรทัดที่2นะครับเหมือนกันนะครับ เราก็จะมาแก้ไขรายชื่อคณะ แต่คราวนี้มันมีอยู่ 2 ชิ้นด้วยกันก็คือชิ้นของ background กับชิ้นของตัวอักษรนะครับโอเคเราก็แก้ไขที่ตัวอักษรก่อนตามปกตินะครับ ผมก็เขียนเลยเช่นผมก็ไม่แก้ละกันคณะบริหารธุรกิจ อันนี้ผมก็อาจจะใส่เอฟเฟกต์นิดๆนะครับ ว่าเป็นเงาหน่อยๆแล้วกัน รู้สึกเขาเงาเขาจะเป็นสี ขาวจางๆ ผมใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนภาพพื้นหลังนะครับ พื้นหลังก็จะเป็นกรอบนะครับ เป็นลักษณะกรอบด้านบนนะครับ มันก็จะมีการแก้ไขเพิ่มขึ้นมาให้เหมือนกับตัวอักษรเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะแก้ไขที่เปลี่ยนข้อความก็ได้นี่ผมไม่เอาแล้วกันผมเอาแบบเดิมนะครับ แล้วแก้ไขสีได้นะครับคณะบริหารน่าจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับน่าจะฟ้าประมาณนี้ ผมดิมลงไปนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะลากลงมาเราก็ต้องลากทีละอันนะครับ มันจะเสียเวลา เราจะจัดกลุ่มของตัวอักษรกับ Object ก่อนนะครับ ด้วยการคลิกที่ Object ด้านหลังหนึ่งครั้งนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็คลิกที่ตัวอักษรจะมีทั้งหมด 2 ชิ้นงานที่เราเลือกเหมือนกับ Microsoft Word นะครับ ใกล้ๆกัน แล้วก็คลิกที่คำว่ารวมกลุ่ม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้ง่าย ๆนะครับ ก็จัดองค์ประกอบให้มันเหมาะสมตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็สมัครผ่านระบบออนไลน์ก็ตามนี้เลยนะครับ เราอาจจะเพิ่มความ ใหญ่ของตัวอักษรให้สักนิดนึงก็ได้นี่แล้วแต่คนชอบนะครับ รับสมัครนะครับวันไหนนะครับสมัครออนไลน์รู้สึกว่าจะเป็นบัตรนี้ถึงเดี๋ยว 20 มิถุนายนนะครับ ผมก็พิมพ์เลยนะครับ แล้วก็จัดแขนให้มันพอดิบพอดีกับกรอบสีขาวก็ได้จะได้ไม่เลยนะครับ ถ้ามันใหญ่ไปนะครับ เราก็ไปย่อขนาดของตัวอักษรลงตามที่เราคิดว่ามันเหมาะรู้สึกตัว object นี้มันจะเกะกะนิดนึงนะครับเราก็ลากไปนะครับหรือจะลบก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับซึ่งมันจะยังใหญ่ไปอยู่นะครับนี้แล้วแต่ชอบนะครับตามชอบเลยผมก็ลากลงมานิดนึงให้มันดูกลางๆหน่อยนะครับ โอกาสมาถึงแล้วผมก็จะใส่เป็นสีแดงแล้วกันชัดๆนะครับ ตัวใหญ่ๆกันไปเลย นะครับผมก็ลองใส่ดู 60 ได้ไหมโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่องนี้เราแก้ไขแล้วนะครับ เรามาดูช่องด้านล่างนะครับ สนใจสมัครเรียนเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นตัวอักษรเราสามารถแก้ไขได้ อันนี้จะเป็นตัวอักษรเหมือนกัน แล้วก็ลองพิมพ์ไปดูนะครับ ถ้าเป็นสมัครออนไลน์เขาก็จะเป็น iregis2.ru.ac.th นะครับ เอ๊ะมันอาจจะยังเล็กไปอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขยายมันดูซินะครับ เอาอีกไหม อุ้ยอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ขยับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็จะค่อยๆเลื่อนเห็นไหมครับ มันจะมีเส้นโดยอัตโนมัติขึ้นมาแบบนี้แบบง่ายๆนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราลองมาดู Object ด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่ามันก็จะมีในส่วนขององค์ประกอบนะครับต่างๆ เช่นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เป็นองค์ประกอบที่เป็นรูปคนนะครับ บางองค์ประกอบเราสามารถแก้สีได้ บางองค์ประกอบเป็นภาพเราก็จะแก้ไข ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละองค์ประกอบที่ดาวน์โหลดมานะครับ องค์ประกอบจะอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ยครับคลิกเข้าไปแล้วก็จะมีให้เลือกเยอะ เราสามารถที่จะค้นหาองค์ประกอบต่างๆนะครับ เช่น เราอาจจะอยากจะใส่ดาวนะครับ ผมก็พิมพ์เลยนะครับ ในช่องค้นหาตรงองค์ประกอบนี้นะครับ พิมพ์คำว่าดาวนะครับ แบบนี้นะครับ แน่นอนก็จะมีให้เลือกเยอะ เราอาจจะเลือกที่มันเป็นกราฟิกในส่วนนี้นะครับ เลือกกราฟิกนะครับ ก็จะมีให้เลือกเต็มเลยนะครับ คราวนี้ผมจะลองมาเลือกตัวดาวนี้ที่จะเป็นตัว Pro นะครับ ผมเลือกได้ไหมลองคลิกดูนะครับ แน่นอนนะครับว่าผมเลือกได้นะครับ แต่ก็จะติดอะไรครับลายน้ำมาเลยนะครับ เราจะใช้ไม่ได้ ถ้าเราคลิกคำว่าลบลายน้ำออกเขาก็จะวิ่งไปที่ตัวทดลองใช้ Canva ฟรีอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็แน่นอนนะครับ เราใช้ Canva ตัวฟรี แล้วก็อย่าไปใช้ตัวที่มันเป็นติดมงกุฎนะครับ เราก็เลือกที่มันไม่มีมงกุฎนะครับ ผมก็จะลองคลิกอันนี้ดูแล้วกันนะครับโอเค มันอาจจะไปอยู่ด้านหลังของตัวอักษรนะครับ เหมือนกันนะครับ เราใช้วิธีการคลิกขวาแบบนี้นะครับ เลือกที่เป็น layer แล้วก็ย้ายไป ขึ้นบนสุดแบบนี้นะครับ อันนี้แบบง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปผมก็จะแนะนำวิธีการจัดการกับ layer ซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนมากขึ้นนะครับ ผมนี้กันผมเพิ่มองค์ประกอบแล้วนะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆนะครับ เช่นรูปคน เมื่อเราคลิกที่รูปคนสังเกตว่าเขาก็จะมีการแก้ไขสีให้ได้ประมาณนึงนะครับ เช่นสีผิวสีชมพู แต่ผมว่าน่าจะแก้ไขได้ประมาณนึงแหละนะครับนี่เราแก้ไขเลือกสีนะครับ ปรับความสว่างได้ตามต้องการแต่ก็คงจะประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนด้านอื่นนะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นวงกลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปดอกจันใช่ไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นลายเส้นประมาณหนึ่ง เราสามารถที่จะย่อขยายแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นแขนในการหมุน แขนในการย้ายนะครับ ขยับ หรือว่าเราจะคลิกที่รูปแล้วก็ขยับไปก็ได้นะครับ ก็จะมีตัวความคิดเห็นนะครับ มีเครื่องหมายล็อกนะครับทำสำเนา กดคลิก1ครั้งก็จะคลิกทำสำเนาแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการลบไปเลยก็ได้นะครับโอเคแล้วก็ลองใส่ไปดูแบบนี้ก็ได้ ผมจะเอียงนิดนึง มันอาจจะไม่ตรงกันแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ครับ โอกาสมาถึงแล้วมันจะได้ตรงกันแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใส่โลโก้ของหน่วยงานของมหาวิทยาลัยนะครับ ผมก็ลบตัวกล่องข้อความอันนี้นะครับ เราจะเห็นกรอบด้านหลังกรอบพื้นหลังอันนี้ที่เป็นสีเหลืองนะครับ แน่นอนก็จะเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกสีนะครับ ผมก็เลือกเป็นสีเทาหน่อยๆแล้วกันนะครับ ไม่ขาวมากนะครับ จากนั้นแล้วเราจะมาอัปโหลดภาพโลโก้ของมหาวิทยาลัยใส่เข้าไปนะครับ ไปที่เมนูด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดนะครับ เราจะมีไฟล์หนึ่งที่ผมอัปโหลดตัวอย่างมาให้ดูอยู่แล้วนะครับ แต่หลายท่านอาจจะยังไม่ได้อัปโหลดเอาไว้ไม่เป็นไรนะครับ ผมเลือกอัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์โลโก้ที่ต้องการนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็คลิก1ครั้งนะครับ แน่นอนเขาก็อาจจะซ้อนอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ผมก็คลิกขวา layer แล้วก็ย้ายไปชั้นบนสุด จากนั้นก็จัดการรูปทรงนะครับ ก็คลิกที่ตัวมุมบนมุมล่างตามต้องการนะครับ ขยายย่อได้ตามต้องการเลยนะครับ โอเค ซูมเอาออกมานะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรูปเนี่ยครับที่เราอัปโหลดเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะจัดการแก้ไขเบื้องต้นได้อีกนะครับ เหมือนกับตัวอักษรและองค์ประกอบเลย เช่น เริ่มต้นที่การแก้ไขนะครับ แน่นอนนะครับตัว Magic Studio นะครับ ตอนปีที่แล้วมันยังใช้ Magic Edit ได้ ปีนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะพอใช้งานด้านล่างได้ก็คือเงานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเซตเงาให้กับองค์ประกอบได้ ซึ่งเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ เราจะมาสอนการเซตเงาให้กับรูปภาพบุคคลนะครับ แล้วก็ลบพื้นหลังนะครับ ซึ่งอันนี้ตัวฟรีจะทำไม่ได้นะครับ เช่นเนี่ยเราไม่สามารถกด background remover ได้นะครับ มันก็จะติดตัว Pro อยู่ดีนะครับ ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้งานเบื้องต้นแก้ไขภาพนะครับ เราค้นหาเราแก้ไขแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดาวน์โหลดภาพนี้ไปใช้งานกันนะครับ เราก็กดไปที่ด้านมุมบนด้านขวานะครับ แต่ก่อนอื่นผมแนะนำนะครับ แบบนี้ว่าภาพเนี่ยจะออกมานะครับ แล้วก็จะตั้งชื่ออัตโนมัติตามชื่อของด้านบนนะครับ เราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ก่อนนะครับ เช่น ป้ายรับสมัครผมก็พิมพ์ไปเลย Enter นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นชื่อของตัวชิ้นงาน เวลาเราดีไซน์เราค้นหา เราก็จะได้พอมองออกว่ามันเป็นชื่ออะไรนะครับ เราจะดาวน์โหลดออกไปใช้งานกดที่แชร์ครับ กดที่ดาวน์โหลด หลังจากนั้นแล้วเลือกประเภทไฟล์นะครับ เป็น PNG หรือ JPG เป็นภาพนิ่งนะครับ JPG จะเหมาะสำหรับการแชร์นะครับ ไฟล์จะเล็กกว่า แต่ PNG นะครับจะเหมาะสำหรับรูปภาพและภาพวาดที่มีรายละเอียดซับซ้อน ไฟล์ก็จะใหญ่กว่า แต่เท่าที่ผมลองแล้วนะครับ ไม่ได้ใหญ่เล็กกว่าอย่างมีนัยสำคัญมากนักนะครับ ผมก็เลือกที่ PNG ไปเลยดีกว่า ด้านล่างนิดนึงแล้วกันนะครับแน่นอนนะครับว่าตัวฟรีนะครับเราจะปรับขนาดไม่ได้นะครับ เด้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เราจะปรับขนาดไม่ได้นะครับ ไฟล์บีบอัดคุณภาพต่ำไม่ได้ทำ background โปร่งใสก็ไม่ได้นะครับ แต่เราจะเลือกหน้าได้นะครับ ก็เลือกหน้าเฉพาะหน้าแรกนะครับ หน้าที่ 1 กดเสร็จแล้ว จากนั้นแล้วก็กดดาวน์โหลด รอสักครู่หนึ่งนะครับ ภาพที่เราค้นหาแก้ไขและดาวน์โหลดก็จะขึ้นมาใช้งานนะครับหลายท่านกดโหลดแล้วนะครับ อาจจะไม่มีไฟล์อะไรขึ้นมานะครับ หรือว่าดูที่เดสก์ท็อปก็อาจจะไม่มีลองคลิกที่ด้านบนของเบราว์เซอร์แบบนี้นะครับ เราจะขึ้นสัญลักษณ์ดาวน์โหลดแบบนี้นี่เราจะเห็นภาพไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ลองคลิกที่ตัวโฟลเดอร์นี้ดูนะครับ มันน่าจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดใช่ โอเค เห็นไหมครับว่า ไฟล์ภาพที่เราเพิ่งแก้ไขนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ เวลาทำมันจะง่ายมากนะครับ ไม่ได้มีขั้นตอนซับซ้อนอะไรนะครับ ผมเพียงแต่อธิบายให้มันดูมีขั้นตอนประมาณหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชิ้นงานแรกนะครับ ก็คือเราเริ่มต้นค้นหาและเลือกใช้งานแก้ไขและดาวน์โหลดออกไปใช้งานนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเอาละครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้พื้นฐานสำคัญเกี่ยวกับ Canva นะครับตั้งแต่เริ่มต้นการใช้งานการสมัครเข้าใช้การล็อกอินนะครับเครื่องมือพื้นฐานในการทำงาน และลองทำชิ้นงานป้ายรับสมัครแบบนี้อย่างง่าย ๆ กันแล้วนะครับหวังว่าทุกคนก็จะได้รับความรู้และนำไปต่อยอดได้ อย่าลืมติดตามกันในตอนต่อไปนะครับผมก็จะมาเจาะลึกและเรียนรู้และก็มี Workshop เพิ่มเติมส่วนอื่นๆที่น่าสนใจต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ